มีทั้งฉากหัวเราะมีทั้งฉากน่ากลัวแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ในเวทีเท่านั้นนะอุ้ยรอบข้างนี่คือแบบ surround แทบจะแบบ 4DX เลยอะทุกคนคือถ้าดูหนังในโรงดูหนังผีว่าน่ากลัวนะ มาดูอันเนี้ยจัดเต็มยิ่งกว่านะฮะเพราะว่าแบบรูปรสกลิ่นเสียงมาหมด โอเคครับผมไปดูมาแล้วนะครับผมกับละครเวทีเรื่องล่าสุดของรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับผมนี่เลยนะฮะนำแสดงโดยฟิล์มธนภัทรแล้วก็พี่นุ่นศิรพันธ์นะฮะต้องบอกเลยว่าตึงมากๆทุกคนคือสนุกมากน่ากลัวมาก oh my god คือต้องบอกว่าเป็นละครเวทีนานๆทีที่เราจะได้ดูแบบที่ไม่ใช่ musical นะเพราะปกติเนี่ยละครเวทีทุกคนก็จะนึกถึง musical อย่างอันนี้ก็คือบรอดเวย์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าในของเมืองไทยล่าสุดเราก็เพิ่งได้ดูกันมาใช่ไหมฮะฟ้าจรดทรายเนี่ยเพิ่งได้ดูกันมาเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นละครเวทีที่ไม่ใช่ร้องเพลงนะฮะไม่ใช่ musical แต่เป็นละครที่เล่าเรื่องผีล้วนๆนะฮะความน่าสนใจของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าฉากเชิญต่างๆเนี่ยคือทุกคนมานั่งเนี่ยนะคือเวลาคุณดูหนังผีแล้วคุณรู้สึกว่าน่ากลัวใช่ไหมอันเนี้ยเหมือนกับ 4DX ที่แบบยิ่งกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ไม่ใช่แค่ในเวทีอย่างเดียว มันจะมียังไงเนี่ยต้องไปดูเองนะครับผมแต่ว่าก็ชอบวิธีการนำเสนอของมันรู้สึกว่ามันเป็นละครเวทีที่เขาดำเนินเรื่องเหมือนกับเรามาฟังเรื่องราวของแต่ละคนอะไรเงี้ยเวลาพวกคุณฟังพวก The Shock พวกอะไรทั้งหลายเงี้ยนะฮะแต่อันเนี้ยเหมือนกับเราได้มาเห็นภาพสดๆตรงหน้าบนเวทีพร้อมกับนักแสดงชื่อดังหลายคน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความหลอนความเฮี้ยนอยู่นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถ spoil ได้เลยว่าสถานการณ์ในเรื่องมันเป็นอะไรนะฮะฉะนั้นต้องพาตัวเองมาดูให้ได้นะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ล้วนๆเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้มาดูด้วยตัวเองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ไม่ค่อยได้เห็นของรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็จะได้ทั้งความหลอนแต่มันไม่ได้หลอนแบบน่ากลัวแบบซีเรียสอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นหลอนแล้วมันสนุกมันตลกแล้วพอมันได้นั่งรวมกันแล้วมันมีหลายฉากที่เราหัวเราะกันทั้งโรงเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นละครเวทีที่น่าจะทำงานกับคนดูโดยเฉพาะคนไทยในระดับแบบว่าสามารถที่จะมีความสุขกลับบ้านได้นะฮะไม่ได้หลอกหลอนจนกระทั่งนอนไม่หลับขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งละครที่เป็นต้นปีเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่น่าสนใจนะก่อนที่เราจะได้ดู Phantom of the Opera แล้วอีกหลาย ๆ เรื่องนะฮะในช่วงกลางปีปลายปีนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมแล้วก็พาเองมาดูเยอะ ๆ นะฮะอันนี้แค่ต้นปีเท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่ต้องพาเองมาดูด้วยประสบการณ์กระตานะครับ